SHOCKERBALLS
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมคิม SHOCKERBALLS สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเข้าสู่โซนของสัตว์เลื้อยคลานแบบจริงจังแล้วบอกได้เลยว่าแค่เดินมาถึงก็มีเด็กมาต้อนรับแล้วล่ะครับเด็กคนแรกที่เราเห็นนะครับก็คือเหี้ยธรรมดาก็คือสีของเขาเนี่ยจะเหมือนเหมือนกับเหี้ยทั่วๆไปที่เราเห็นกันตามธรรมชาตินะครับก็คือจะมีสีเหลืองกับสีดำ
คือจริงๆไอ้พวกนี้มันก็มีม็อบนะ มีม็อบของมันเหมือนกัน แต่ว่า ในพวกแบบประเทศไทยเขาแบบไม่ค่อยส่งส่งเสริมมัน จริงๆแล้วคือเราเอามันมาทำสีทำลายได้เหมือนกัน
อืม
อืม แต่ว่าไม่มีใครแบบสนับสนุนดูดิ มันก็แบบมีลายอะไรของมัน
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นแบบเขาเรียก banded อ่ะ คือแบบเป็นเส้นอ่ะ
อืม
เออแต่อันนี้เป็นแบบดวงดวงเห็นไหม คือมันมันก็สวยของมันอ่ะ
อืมอืม
ตะกรวดใต้นู่นครับนอนอยู่แต่ว่ามันไกลมากเลยนะ
หนังมันย่นย่น
อืม มันมีตัวเดียวเองเหรอ ไม่เอา
ค่ะ เห็นเธอด้วยอ่ะมันนอนเห็นสัตว์เลย
อันนี้เหี้ยดำครับ อืม
อืม ดูดิดูมันดิ
ตัวเหี้ยดำเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเหี้ยธรรมดานะ แต่ถามว่ารู้ได้ยังไงใช่ไหม นี่ นี่เป็นแบบความเป็น skill ของสายตาครับ
แต่ตัวมันเล็กมากเลย
มีฮาคิสังเกต มังกร
อืม แล้วตัวหน้าหวน
อันนี้มังกร อันนี้แม่มังกร
นี่มันอยู่ตรงนี้
โอเค นี่นี่ ส่วน The Gang ตอนนี้ก็มีคนมาจอยเพิ่มเยอะเลย นี่ครับ อ๋อ
โอ้ยเธอหมุนดีๆดี
ก็ นี่ครับกล้อง The Gang
นายนเดี๋ยวเอาผักถือผักไปได้ก่อน
เอาไปคืนเขาก็ได้
และหลังจากที่เราเดินออกมาจากโซนของ The Gang นะครับเราก็จะเข้าสู่โซนของสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ผมคิดว่าโซนสัตว์เลื้อยคลานของที่นี่เนี่ยจัดได้ยิ่งใหญ่มากครับแต่ไม่รวมตู้ที่วางอยู่ตรงพื้นตรงนี้นะครับ
พอเราเดินต่อไปสักพักนะครับ เราก็จะเจอพื้นที่เลี้ยงสัตว์แบบจำลองธรรมชาติครับ และด้านขวามือของเราก็จะเป็นน้องเต่าเหลืองครับ สำหรับเต่าเหลืองนะครับ เป็นเต่าที่สามารถพบได้ในประเทศไทยนะครับ โดยความพิเศษของเขาก็คือสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆให้นะครับ
และหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินต่อไปเรื่อยๆหลังจากที่เราผ่านจากแก๊งน้องเต่าเหลืองมานะครับก็บอกเลยว่าธรรมชาติที่นี่นะครับเขาจำลองได้ดีมากเลยแล้วเราก็มาเจอกับน้องเต่าครับคือเต่าตัวนี้เนี่ยก็คือเต่าบินนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเต่าหมูบินนะครับความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีจมูกหมูแล้วก็ตรงเท้าเขาครับเป็นแบบเต่าน้ำคือเหมือนเป็นชีพอะครับก็เหมือนกับหมูบินอะไรประมาณนี้ครับ
เลี้ยงเบียร์ต่อนี่ไงงูที่เขา
นี่งูงวงช้างครับแบบเป็นงูไทยนะตัวเนี่ยอ้วนๆ
อืมนี่ไงหน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่
แล้วก็ แล้วก็แบบไม่ไม่ดุร้ายด้วยนี่หลับอยู่นี่เห็นไหม หลับอยู่เลย
หลับเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะ ไม่หลับก็เหม่อ
เฮ้ย
เอ้ยมันแลบลิ้นด้วย
เออใช่
ไม่หลับก็เหม่อนะ
ไม่มีพิษ
ส่วนปลาเนี่ยน่าจะเป็นเป็นเหยื่อ อืม ส่วนพวกเต่านะมันก็แบบมันก็เวลากลางวันมันก็จะแบบมาอาบแดด อืม
เออแม่อะไรเขาเสียงดัง
โซนนี้ก็จะเป็นแบบเต่าทั้งนั้นเลย
เอออย่าเสียงดัง
ดูดิเขาจัดโซนแบบสวยมากนะ
อืม
คือมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะโคราชอ่ะแบบมันดีขึ้น คือแบบมันเป็นเรื่องปกติที่แบบ ที่ที่เราเคยอยู่อะมันจะดีขึ้นตอนที่เราออกไปแล้วอ่ะ
มินิเต่ามินิเต่าน้อยนี่มินิเต่า
เต่าเหลืองไง เขาอาจจะเพาะเองก็ได้นะพวกนี้
อืม
เหมือนตัวนู้นมองหน้าด้วยโอ้
อืม เขาทำดีอะเนี่ยเธอร้อยหนึ่งคุ้มมากเลย
ใช่ นี่ซู นี้หลอด ยู วี
สวัสดีครับ มันกว่าจะเดินมาเธอใช้เวลายี่สิบนาที อุ้ยมาจริง
เท้ามันจะเหมือนไดโนเสาร์นะ พวกซูอะ
โอ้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 
เออ เขย่าดิ
เจอน้องติดแล้ว
เห็นอะไรเขียวๆอ่ะมันก็จะชอบมา อืม สงสารว่ะ
เออสงสารจริง อ้าว มันแค่อยาก
โชว์ตัว
เออ
เนี่ยไซส์แบบเนี้ยยังแบบยังดูเพศไม่ได้เลยยังไม่รู้ว่าเพศอะไร มันสวยจังเลยวะ
อุ๊ย